สวัสดีครับผมเพิร์ธธนพลครับ
เป็นยังไงคะวันนี้มาร่วมงาน TikTok Award เนาะ
ยินดีแล้วก็ดีใจกับพี่ๆน้องๆที่ได้รางวัลกันด้วยครับ แล้วก็ต้องขอบคุณ TikTok นะครับ แล้วก็ผู้ใหญ่ทุกๆคนนะครับที่ให้มาประกาศรางวัลครับ รู้สึกภูมิใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างมากนะครับที่ได้มาประกาศครับ
เราประกาศรางวัลอะไรคะ
รางวัล Best of Food ครับ
เออ
แน่
Best of Food อาหารเหรอ
ใช่เกี่ยวกับอาหาร
อ่า
ว่าเป็นแบบ content creator ที่สร้างเอ่อเกี่ยวกับอาหารใน TikTok ครับ
อ๋อซึ่งปกติเรานี่คนเล่น TikTok ขนาดไหนคะ
เอ่อ
เป็นสาย TikTok ขนาดไหน
มีเล่นบ้างครับแบบเราแบบใช้ดูแบบพวกแบบพี่ๆเขาเต้นกันบ้างเลยเนี่ยฮะ
อ่าส่วนใหญ่สายส่องดู
สายส่องสายส่องแบบยังไม่มีแบบยังเป็นทางการฮะ
อ๋อของตัวเองไม่ยังไม่ได้โพสต์คอนเทนต์อะไร
ใช่ครับ แต่หลังจากจบงานนี้น่าจะต้องไปสร้างแล้วแหละอ่า
เออคอนเทนต์เราจะเป็นยังไงคะ
จัดไปสักหนึ่ง challenge หรือเปล่า
อะไรนะฮะ
จัดไปสักหนึ่ง challenge ไหม
แน่นอนครับสบายมากอยากให้ทำอะไรคอมเมนต์มา
เออคอนเทนต์ของเราคิดว่าจะโพสต์อะไรเป็นคลิปแรกเลยคะ
คลิปแรกอะครับเออเล่นกีตาร์แล้วกัน
เออ
เราชอบกีตาร์เราก็ลงกีตาร์แล้วกัน
เออนะอ่ะพูดถึงงานเราด้วยนิดนึงเนาะไปโผล่อยู่ใน
ครับผม
Vice Versa
อ่า
ใช่ไหม
ก็ฝากทุกคนไปดู Vice Versa กันด้วยนะครับก็ไปรับเชิญมาสนุกมากครับแล้วก็เรื่องนี้มีอะไรให้น่าติดตามมากๆครับมันเกี่ยวกับการสลับโลกของสองคนของหมอจิมกับพี่ซีครับใช่ก็ฝากด้วยนะ
อ่ะแล้วแล้วถ้าไม่ใช่รับเชิญล่ะคะ
ถ้าไม่รับเชิญ
กำลังซุ่มซ้อมซุ่มซุ่มทำโปรเจกต์อะไรอยู่
มีครับช่วงนี้มีบ้างครับกำลังแบบซุ่มๆอยู่อยากให้ทุกคนได้ติดตามกันอีกไม่นานครับอีกอึดใจหนึ่ง
อ่ะ
ให้ทุกคนได้รอลุ้นกันว่าจะมีโปรเจกต์อะไรบ้างครับ
ใบเป็นท่าทางสิ
ผมไม่เป็นไรทางอ่ะซีรีส์แล้วกันซีรีส์อ่าพูดไป
character ที่ได้รับนี่คือแตกต่างจากที่เคยได้รับไหม
โอ้ แตกต่างสุดๆเลยครับ
อืม
ที่แบบโหแตกต่างมากฮะบอกแค่นี้ดีกว่าว่าแตกต่างสุดๆคำเดียวเลย
อืม เออคือต้องห้ามพลาดแน่ๆเอออ่ะนอกจากซีรีส์แล้วเปิดร้านเปิดธุรกิจของตัวเองด้วย
ห้ามพลาดแน่ๆครับต้องให้ติดตามกัน อ๋อไนเพอร์ครับเป็นแบรนด์เสื้อครับไนเพอร์สตูดิโอนะฮะยังไงก็อยากฝากไปด้วยตอนนี้มีทำกับเอ่อแจ็คกี้ครับเอามา
เออ อืม
collab กันก็เป็น สิบ เอ็กซ์ ไนเพอร์นะฮะสามารถไปสั่งกันได้นะ
อืมเป็นเป็นการออกแบบจากเราเองเลยไหมคะหรือยังไงเอ่ย
ใช่ครับก็คือเอ่อสองสองบริษัทออกแบบเป็นคนละอันกันครับอย่างของฝั่งแจ็คกี้ก็จะออกแบบเป็นพวกสร้อย
อืม
ของผมนี่ก็จะเป็นพวกเสื้อแบบนี้ครับ
อืมอืมทำไมถึงจับธุรกิจนี้คะ
ชอบด้วยเราแบบชอบใส่เสื้อผ้าแหละนะฮะก็เลยอ่ะทำให้แฟนๆได้ลองใส่กันบ้างเลย
อืมอืมจะเป็นสไตล์ไหนยังไงเอ่ย
สไตล์เป็นออกแนวกึ่ง street ครับแล้วก็สไตล์เราเองครับไม่มีจำกัดความอยากใส่อะไรแปะลงไปแปะเลย
อืม อ่าเป็นแฟนๆจะสามารถจับต้องจับจองเป็นเจ้าของกันได้ช่องทางไหนคะ
ใน ไลน์ My Shop ครับ สิบ เอ็กซ์ ไนเพอร์ ครับ
อืม มอ่ะ นอกจากงานซีรีส์ซีรีส์แล้วงานเพลงงานเพลงนะคะ
งานเพลงช่วงนี้ยังไม่ได้มีครับแต่น่าจะพยายามเดี๋ยวลองดูอยู่ฮะ
คอนเทนต์แรกใน TikTok เนาะ
จัดไปครับ
เออ
ได้แน่นอน
โอเค
ลุยเลยฮะ
โอเคครับขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ